สวัสดีค่ะ เด็กๆตระกูลทองมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมไหมลูก วันนี้เหมือนเดิมไหม ฮะ อ่ะพี่ทองก้อนหันหน้ามาหน่อยลูก พี่ทองก้อนครับ ทองอินละลูก ทองอิน ทองอินครับ สตังอะลูก อ๋อ สตังหอม สตังนะคะ เดินหอมคนโน้นทีคนนี้ที อาจจะแกล้งน้องเหรอลูก ฮะ อ๋อ แต่งตัวให้น้อง สตังแต่งตัวให้น้องครับแม่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ชอบแกล้งน้องนะคะ เดี๋ยวนี้สตังเริ่มรักน้องแล้วค่ะ ส่วนสาวน้อยทองจันทร์ของเราก็อ้อนแม่เหมือนเดิม นั่งตักแม่เหมือนเดิมค่ะ แม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่นั่น ใช่ไหมลูก แม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่ด้วย นั่งเฝ้าแม่กันนะคะ เด็กๆ ชาตูน ชาตูน ชาตูนคนสวย คนสวยของเรานะคะ ตกเย็นมาเด็กๆบ้านแม่กิ่งก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะ ก็จะตะมุตะมิกัน บางคนก็ยังไม่ตื่นดี บางคนก็งัวเงียงัวเงีย ตื่นมาก็ขอแต่งตัวก่อน อย่างคนสวยของเราเนี่ยค่ะ ขอแต่งตัวก่อนแม่ วาย พี่ทองหยด ทองหยดของเราก็เพิ่งตื่นค่ะ เวลาที่ตอนเย็นแม่กิ่งมานั่งอยู่มุมนี้ เด็กๆก็จะมาห้อมล้อมแบบนี้ค่ะ มาห้อมล้อมแม่มานั่งมาเล่นกันอยู่ตรงนี้กัน ก็จะเห็นภาพเด็กๆจะนัวเนียนัวเนียกันอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่ละคนเนาะ อันนี้ทองจันทร์แต่งตัวให้พี่ทองก้อนค่ะ พี่ทองก้อนหนูแต่งตัวให้นะ เด็กๆก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแบบนี้ค่ะ ทางโน้นก็ มุมใครมุมมัน อันนั้นพี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งเตรียมแกล้ง เตรียมแกล้งแม่ทองเพิ่มค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ ทองมั่นของเรายึดครองคอนโดเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือวันนี้น้องๆอยากขึ้นไปนั่งด้วยค่ะ อาแต่งตัวให้น้อง น้องก็ยอมให้น้องนั่งด้วยนะคะ ทองมั่นของเรายอมให้น้องนั่งด้วย แล้วก็แต่งตัวให้น้องอีกต่างหาก แเงียบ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  จริงๆทองมั่นถ้าที่แม่กิ่งสังเกตน้องจะไม่ค่อยชอบเด็กนะคะ เขาจะชอบเวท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 ใส่น้องตลอดค่ะทองมั่น ดูนะคะ ที่นอนนิดเดียวแต่ก็พาพากันนั่งสองคน ความสุขของนางค่ะ นอนกระดิกหางดิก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  มีความสุขมากมายเลยนะลูก ฮะ โอ้ยใครจะมีความสุขอย่างพวกหนูเนี่ย เห็นเด็กๆบ้านตระกูลทองแล้วนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ พวกเขามีความสุขกันมากมาย พอพ่อแม่ เอฟ ซี ดูภาพเอาก็เห็นนะคะว่าเด็กๆเขาอยู่กันยังไง กินยังไง มีความสุขกันแค่ไหน แล้วยิ่งเราให้ความรักความอบอุ่นกับเขาเต็มที่เขาก็ยิ่งมีความสุขมากค่ะ คนกินก็กิน เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมก็คือปลาเส้น อาชาตูนชาตูนมาหลบอะไรในกรงอะลูก ฮะ อาคนสวยของแม่มานั่งหลบอะไรในกรง ดูนะคะ ทองมั่นยอมเสียสละที่นอนให้น้องข้างบนค่ะ ตัวเองมานอนอยู่ชั้นสอง สตังของเราก็เริ่มง่วงแล้ว ดูเด็กๆไปเพลินๆนะคะ ตอนนี้แมวขาวดำรวมกลุ่มอยู่ข้างกายแม่ค่ะ ดูทองมั่นของเรานะคะ อาชาตุนมาแอบอะไรตรงนี้อ่ะลูก ฮะ วิ่งไปตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะคะ เดี๋ยวขึ้นกรงบ้างละ เดี๋ยว มานอนมุมนี้บ้างละ เขาอยู่ไม่สุขค่ะ สตูลของเรา นางจะมีเป็นเด็กที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ energy เหรอคะ energy ที่แบบว่า สนุกสนานได้ตลอด ไปโน่นไปนี่ได้ตลอด ไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งของพี่ทองก้อนค่ะ ทองอุไร ทองอุไรกับทองไพลินเขาจะติดพี่ทองก้อนมากเลยนะคะ เท่าที่ผ่านมาพี่ทองก้อนเขาจะจะเลี้ยง จะเลี้ยงสองคนนี้มากกว่าแม่เขาอีก แม่เขาจะไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่ มีพี่ทองก้อนเนี่ยค่ะ ดูดูอยู่เฉยไม่เป็นคนสวย คนสวยของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ อยู่สวยไม่เป็นตอนนี้ไปขอแกล้งพี่ทองมั่น เสือน้อยของเราก็ไปสมทบ ช่วยกันแกล้งช่วยกันแกล้ง พี่ทองมั่นก็รู้นะคะว่าน้องแกล้งสะบัดหางใหญ่เลยเขา เสือน้อยก็อยากเล่นค่ะ อยากเล่นหางพี่ เออเห็นไหมเห็นไหมไปสะบัดหางน่ะ ไปสะบัดหางพอน้องจะเล่นก็ไปแหย่น้อง น้องยังเล็กอยู่นะลูกทองมั่นน้องยังเล็กอยู่นะลูก แกล้งน้องนะคะ เสือน้อยของเรามานอน นอนไม่ยอมลงเลยอะลูกฮะนอนไม่ยอมลงเลย ยึดที่นอนพี่ทองมั่นเลยใช่ไหม เด็กๆก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแบบนี้ค่ะ พอตกเย็นตกค่ำมาบ้านแม่กิ่งก็จะเป็นลักษณะนี้กันซะส่วนใหญ่ แล้วก็มุมนี้เราก็จะเห็นเนาะเห็นความมุ้งมิ้งของพี่น้องเขา ทองทองทวีกับทองพูน ทองทวีแต่งตัวให้น้อง คนหล่อของเราอ้อนพี่สาวเหรอลูกฮะคนหล่ออ้อนพี่สาว น่ารักมากมายค่ะเด็กนครสวรรค์ของเรา ส่วนกลุ่มนี้ก็จะพากันนั่งนอนเล่นอยู่บนกรงค่ะ มีความสุขนั่งนอนเอกเขนกอยู่บนกรง บนหลังกรงแม่กิ่งก็จะปูที่นอนให้เด็กๆ แล้วก็ในกรงก็จะมีปูค่ะในกรงก็จะมีปูเหมือนกัน เห็นทองอ้นไหมคะ เอฟ ซี ทองอ้นเห็นทองอ้นไหมคะ ทองอ้นของเราค่ะ ทองอ้นกับพี่ทองก้อน อ้าวแม่ทองมา แม่ทองมาของเราค่ะ ทองอ้นรูปหน้าน้องจะสวยนะคะ แต่ว่า ทองอ้นแม่กิ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องชอบฉี่ฉี่เรี่ยราดค่ะ